สวัสดีครับเป็นรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับพฤหัสบดีที่ 26 พฤษภาคม 2565 ครับ 10 โมง ตามเวลาประเทศไทยนะครับ มาติดตามข่าวแรงทวิตเตอร์ครับ #ม็อบ25พฤษภา65นะครับเมื่อวานนี้ เรามาดูกันครับเมื่อวานนี้มีม็อบอะไรกันบ้างนะครับคุณนิวม็อบ26พฤษภา65จิทาภาบุ๊กส์ ประชาธิปไตยไม่ใช่แค่การเลือกตั้งแต่เป็นการกำหนดวาระทางสังคมด้วยสิทธิในการรวมตัว ทีมพิธาพูดถึงความสำคัญของสิทธิเสรีภาพ ในการรวมกลุ่มโดยเสรีของประชาชนครับ พิธาให้สัญญาพรรคก้าวไกลพร้อมโหวตคว่ำพรบควบคุมรวมกลุ่มของประยุทธ์หากเข้าสภาหากไม่สำเร็จจะยื่นติ ด่วนแย้งทันทีหากปีไม่ได้ปีหน้าปีรัฐบาลจะถอนให้ทันทีนะครับ ทีมพิธาหัวหน้าก้าวไกลกับอิ่มธีรรัตน์โฆษกเพื่อไทยลงพื้นที่ ชุมนุมหน้า UN แสดงความเห็นประเด็นคัดค้านพรบ ควบคุมการรวมกลุ่มครับ เมื่อวานนี้นะครับม็อบ25วันนี้เลยครับรับตะวันกลับบ้านม็อบ26พฤษภา65ศาลนัดไต่สวน คำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวตะวัน อานนท์ นำภาระบุศาลมีคำสั่งให้ราชทัณฑ์เบิกตัวมาไต่สวนที่ศาล คุณซืนซืนพี่อิ่มพี่น้ำพี่เอิร์ธพี่ก๊อฟสสเพื่อไทยลงพื้นที่ม็อบวันนี้นอกจากปราศัยทักทายประชาชนแล้วยังเข้าไป ล้อมวงคุยกับพี่น้อง ต่อค่ะ ดีครับสสเพื่อไทยฮะอย่าลืมตะวันด้วยนะอย่าลืมน้องตะวันด้วย อย่าลืมน้องตะวันด้วยครับ อย่าลืมน้องตะวันด้วยนะฮะ อันนี้อะไรโทษฮะโทษ คุณนิว จิพาธาบุ๊กเรามีความเห็นร่วมกันว่ากฎหมายที่ใช้เกินขอบเขต ไม่เป็นประโยชน์กับประชาชนเราจะต่อต้านครบเซตสสอิ่มสสน้ำสสสรันสสวันวินิวัฒน์ยืนคู่กับทีมพิธา ยกระดับหน่อยสสเพื่อไทยนะ ยกระดับนิดนึง น้องตะวันน้องตะวันฝากด้วย คุณเจนิส เดินหยุดขังแบบนี้ก็ดีเหมือนกันเห็นคนเยอะดีเป็นการสื่อสาร ไปถึงผู้คนไปมาที่ป้ายรถเมล์ท้องถนนประจานระบอบของประเทศไทย เมื่อวานก็มีเดินเห็นว่าเดินจากคลองเปรมไป ศาลอาญารัชดามั้ง
35-36 วันนะครับเขาอดข้าวนะครับโดยไม่ได้รับ
ขอบคุณเฟรมทองครับ
นิตาก็ เหมือนจะเหนื่อยนะ ไหวกันไหมครับอาจารย์ ต้องมาเช็คชีพจรอาจารย์กันหน่อยหนึ่งไหวไหมฮะอาจารย์จะได้ต่อไหวไหมฮะ
ไกลเหมือนกันนะ
ไหวอยู่เติมโค้กไปแล้วไหวนะฮะ ใกล้ถึงแล้วฮะอีกนิดเดียว ระยะ สุดท้ายแล้วนะ 30% สุดท้ายแล้ว
ท่านอาจารย์ ผู้รักประชาธิปไตยนะครับเมื่อวานเดินไกลเหมือนกันนะ ขาสั่นมากๆยอมใจป้าลุงยกเลิก112คุณเจนิสครับเดินหยุดขังเรียกร้องสิทธิการประกันตัวให้ผู้ต้องหาการเมืองคดี112เรียกร้องให้ศาลและผู้พิพากษาทำงานอย่างเป็นปกติ ที่ควรจะเป็นนะครับ
ตอนนี้
ขอบคุณไทยทีวีนิวส์ครับ เดินไกลเหมือนกันนะอันนี้ผมขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านบ่อย ตรงเดินข้ามทางรถไฟ สถานีบางเขนมั้ง
ตอนนี้หางแถวยาวมากครับเราไม่ทราบว่าหางแถวอยู่ตรงไหนนะครับเพราะว่าการเดินแถวตอนเรียงหนึ่งกับ จำนวนคนหลักร้อยคนนะครับ นี่นะครับคือความน่าอายนะครับก็คือจะต้องมีกิ๊บคุมหัวกันแล้วนะครับกับความยุติธรรมของประเทศไทยเราครับ
ขอบคุณไทยทีวีนิวส์ครับผม อุดมการณ์ปากท้องเดียวกันก้าวไกล คุณโฮป Nobody X 112 มวลชนบางส่วนประกาศจะนอนค้างคืน หน้าศาลอาญารัชดาเนื่องจากพรุ่งนี้มีการไต่สวนน้องตะวัน เลิกงานแล้วมาฟังดนตรีม็อบได้ครับ
ยิ่งใหญ่ด้วยศักดิ์ศรีความเป็นความเท้าที่ หัวใจ ในสายเลือด
เพลงเพราะดีเพลงเพราะ เพลงเพราะภาคสนาม ทิมพิธา โอ้นี่ฮะคืนนี้จะมีนักกิจกรรมเนาะคืนที่หน้าศาลอาญารัชดาฝากติดตาม
คืนที่นี่ก็รอดูว่าเป็นท่านใดก็ ขอเอ่ยนามนะครับ
คือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยครับถึงที่หมายเดินจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพถึงศาลอาญารัชดา เพื่อเรียกร้องสุดสิทธิประกันตัวให้เพื่อนเราไม่ใกล้ นะครับไกลมากนะครับ เรียกว่าเดินเราเหนื่อยผมว่า ต้องเดินเกือบ2 ชั่วโมงนะผมว่านะ ชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมงนี่ต้องมีฮะพรบควบคุม
ถกกันให้ตกผลึกในภาคประชาสังคมที่เข้มแข็งเท่าไหร่
แต่ผมอยากให้สสไปยืนที่ศาลมากกว่านะ ไปยืนที่ศาลน้องตะวันมากกว่านะครับ พี่อเล็กซ์นี่ฮะแน่นอนตรงคนนี้แน่นอนมาก พี่อเล็กโชคร่วมพึกนะครับ
ยังมัน
ฟังพี่อเล็กนะ
มันต้องใช้ นี่เลือดนี้กลับมา จะมุ่งไป ใจยังมันศรัทธา
นี่นักดนตรีเพื่อประชาธิปไตยตัวจริงนะครับเนี่ย
รวมขบวนกัน ช่วงชิงชัยของเรา คื
ศิลปินเพื่อประชาธิปไตยตัวจริงเสียงจริงครับ
อ จะกลับมา เมื่อประชาได้ใจ เมื่อเราได้ โอนมันลงด้วยปืน มาไขประตูคุกเอา เพื่อนคืนเราจะสู้ไปยับยืนจนได้ชัยมา สุดท้าย
คุณไทยทีวีนิวส์นะครับ
ไขประตูคุกเอา เพื่อนคืน เราจะสู้ไปยับยืนจนได้ชัย
สุดยอดสุดยอด ขอแสดงความนับถือครับ ประชาชนปลดแอกเผด็จการหน้าโง่เก็บตกม็อบ25พฤษภาคมกลุ่มมวลชนมาชุมนุมภาษาอาญาเรียกร้องให้ปล่อยตัวผู้ดำรงการเมืองทุกคน
ทำอะไรกันเนี่ยแม่ แม่ไม่ดูตัวเองเลยนะ ทำอะไร
อันนี้เพลงแสงดาวแห่งศรัทธาโดยคุณอัญชลีอิสมานีพื้นที่ถูกคัดค้าน พบรมกลุ่มหน้า UN ฮะ แสดงว่าเมื่อวาน2ม็อบเลยนะ กลางคืนอันนี้กลางคืนคุณลิตเติ้ลชาไข่ หน้าศาลอาญารัชดาเมื่อคืนนะครับตอน 4:19 น.บรรยากาศยืนหยุดขังคนร่วมกันเยอะมากนะครับรัชดานะ
ครับ ใช่วันนี้คนเยอะท่านผู้ชมครับนะฮะ
ลองดูครับ ขอบคุณราษฎรนิวส์ครับ
สวัสดีคุณ TISOU นะเจมส์สุดหล่อนะพี่ใจเอมบอกมานะครับ มีตั้งนานแล้วอันนี้ไม้ตั้งนานแล้วเราไม่ค่อยได้ใช้ นี่ครับ
ทำไมบุกขาดเหรอชื่อ
นี่ครับ เนี่ยเดี๋ยวเราเดินดูกันต่อท่านผู้ชมครับบรรยากาศณขณะนี้นะฮะ สวัสดีคุณนิทัศน์ครับสวัสดีคุณวิมลพันธ์ ไพศาลนะไพศาลจันทาน ตรงนี้อานนท์บอกว่าจะมีการเบิกตัวตะวันมาด้วยท่านผู้ชมครับ คืนนี้อยู่ไลฟ์สดพี่แผนป้าโอปอเดี๋ยวดูก่อนนะว่าจะไปที่ หน้า UN ด้วยครับ เราจะไปสังเกตการหน้า UN ด้วย
หน้าศาลยุติธรรมศาลอาญารัชดานะครับ
ก็เอานี่ฮะมีรถผู้ต้องขังมานะ เขาให้มาแล้วทิ้งไม่ได้
ขอบคุณราษฎรนิวส์นะครับสสยุคใหม่ต้องเข้าหาประชาชน มาดูแบบล่าสุด อันนี้อะไร ขยะสวะสังคมทำไมไปว่ากันอย่างนั้น รับตะวันกลับบ้าน มาดูติดอันดับแล้วมองขึ้นไปครับ อันนี้อะไรตลาดนัดราษฎรวันที่29พฤษภาคม สวนครูองุ่นนะครับ อันนี้พรรคก้าวไกลอะไร สุดท้ายบริจาคลูกควรมีพ่อเมื่อพร้อมหนึ่งสมองสูงแต่มีปัญญาสนับสนุน112อ๋อ ไอตัวเล็กไม่สบายร้อนจัดสารเลื่อนไม่ได้ถ้าลูกกูเป็นไรพวกมึงพัง อ๋อหมายถึงว่าน้องไบร์ทเขา รับการสนับสนุน แล้วก็ไม่เป็นไรนี่ครับ รับการสนับสนุน จริงๆก็ไม่เป็นไรนะครับใครอยากจะ โดเนทหรือว่าบริจาคให้ นักสู้ประชาธิปไตย จากแฮชแท็กนี้ครับต้อง เป็นกระแสแรงขึ้นมาเนาะ ก็คือแฮชแท็กยกเลิก112นะครับ ยกเลิก112อันนี้ก็จะตรงกับแฮชแท็กเมื่อวานนี้ครับขอบคุณ UDD News นะครับผมกิจกรรมเดินหยุดขังเดินจากหน้าเรือนจำกลางคลองเปรมไปยังศาลอาญารัชดา ใช้ปี๊บคลุมหัวเดินจุดเทียนเรียกร้องความเป็นธรรมให้ผู้ต้องหาทางการเมือง11 คนนี่ฮะ ในภาพก็มีปล่อยภาพคุณเอกชัยหงส์กังวานปล่อยเพชรพระอุมา น้องตะวันนี่ครับฆ่าคนตายยังได้สิทธิประกัน อันนี้เป๊ะเลย ปล่อยสมบัติทองย้อยปล่อยเก็ตนะครับแล้วก็ปล่อยเพื่อนเรา UDD News นะครับยกเลิก112นะครับ อันนี้อะไรคุณเบลลี่ความฝันของเธอแค่ดับลง แต่ตอนนี้มีเด็กติดคุก แถมยังไม่ได้ประกันตัวด้วยนะน้องลูกหนัง ศรีตลาถอนตัวจากวง H1 Key หลังเดบิวต์5 เดือน ขอให้ตะวันได้รับข่าวดีครับ save ตะวันวันนี้นะครับ save ตะวัน เขาบอก 10 โมงวันนี้นะ 10 โมงวันนี้เลย 1 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ 10 โมงก็ตอนนี้ก็ที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่ 10 โมง 12 นาทีนะครับ ศาลอาญานัดไต่สวนขอคำร้อง ประกันตัวของตะวันหลัง คุณพิธาใช้ตำแหน่งสส ยื่นประกันไปเมื่อวันที่ 20 ครับ ก็ขอให้ได้รับการประกันนะครับ นี่จากกลุ่มทะลุฟ้าครับผม ภาพบรรยากาศวันที่ 25 น่าจะเป็นพคนะ เวลา 16.00 ถึง 17.42 กลุ่มพลเมืองโต้กลับและแนวร่วม ราษฎรต่างจากกิจกรรมเดินหยุดขังบริเวณ หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปยังศาลอาญารัชดาแล้วก็ยืนหยุดขังครับ อ๋อมายืนหน้าสน.พหลโยธินด้วย เหยื่อตะวันอายุ 20 เหยื่อความอยุติธรรมม.12 กำลังจะแย่ในคุกอย่าใช้ปากกาฆ่าคน ระยะทางเกือบ 6 กิโลครับก็ชั่วโมงเศษๆเนาะ เป็นการเดินเพื่อเรียกร้องให้ศาลปฏิบัติตามกฎหมายและยุติการละเมิดสิทธิการประกันตัว ของผู้ต้องหาความคิดซึ่งมีจำนวน ผู้ต้องขังทางการเมืองตอนนี้ 11 คนครับผม จริงๆมันเป็นสิทธิประกันตัวสิทธิตามรัฐธรรมนูญนะครับ ขนาดคุณปรินน่ะปรินประชาธิปัตย์โดนเป็น10 คดีนะ ประกันได้นะครับ หรือแม้แต่คดี เขาเรียกอะไรอะ คดีพันธมิตรปิดสนามบินคดีกปปส.คุณสุเทพนะฮะ ศาลตัดสินว่าผิดแล้วนะครับชั้นอุทธรณ์นะครับก็ยังประกันตัวได้นะ อันนี้ยังไม่มีความผิดเลยไม่ให้ประกันตัว อันนี้ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน อันนี้เมื่อวานนะครับ ระหว่างการพักเที่ยงหลังสืบพยานคดี 1-2 เสร็จในช่วงเย็นที่วากร ทำการยืนหยุดขังที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยขอนแก่นเป็นเวลา รวม112 นาทีเรียกร้องให้ตะวันได้รับสิทธิประกันตัวเช่นเดียวกับเขา โดยมีนักกิจกรรม ขอนแก่นมายืนเรียกร้องด้วยยกเลิก112 ครับ เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานนะผู้นี้ช่วยส่งเสียงให้ตะวันได้รับการประกันตัวนะครับ ไม้พานุพงศ์อย่าเรียกร้องให้ตะวัน เลิกอดอาหารแต่จงเรียกร้องให้ศาลปล่อยตัวตะวัน อันนี้อะไร ผู้พิพากษาใช้ดุลพินิจ นี่คุณอมรัตน์โชคประมิตรกุลนะครับคลิปนี้ผม ทำไป2วันก่อนเนี่ย2วันนะ ทราบข่าวจากทนายว่าอย่างช้าที่สุด27 พฤษภาคมน้องตะวันจะต้องได้รับอิสรภาพเพราะตำรวจหมดอำนาจฝากขังแล้วเอามาดูล่าสุดครับ ตอนนี้ 10:15 น.ตุกติกแรกมาแล้ว อันนี้เขาบอกว่า1 ชั่วโมงที่แล้วนะครับศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน1 ชั่วโมงแล้วการไต่สวนคำร้อง ประกันตัวตะวันที่ศาลอาญาวันนี้เจ้าหน้าที่แจ้งว่าไม่ได้เบิกตัวตะวันมาศาลแต่ไต่สวนผ่าน conference วันนี้อัยการได้ยื่นฟ้องตะวันต่อศาลแล้ว แม้ก่อนหน้านี้ทนายจะยื่นขอความเป็นธรรม อัยการสูงสุดขอให้สอบ พยานฝ่ายผู้ต้องหาเพิ่ม ทั้งนี้ก่อนหน้านี้ศาลได้ระบุในคำสั่งให้เบิกตัวตะวันมาศาลเพื่อร่วมการไต่สวนต่อมา พบการเปลี่ยนแปลงคำสั่งภายหลังให้ไต่สวนทาง video conference โดยไม่แจ้ง ทนายความหรือนายประกันให้ทราบแต่อย่างใด14 ชั่วโมงที่แล้วเอ้า เอาอีกแล้วเหรอ ศาลอาญากรุงเทพไม่อนุญาตให้ฟ้าสุ ทินีนักศิษย์ นักศึกษาจุฬาไปแลกเปลี่ยนภาษาที่เยอรมัน สุทินี คือหนึ่งในจำเลยคดี112จากการชุมนุม หน้าศาลทูตเยอรมันเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 63 เธอสอบชิงทุนให้เปล่า จากรัฐบาล เยอรมัน ซึ่งเป็นทุนเดียวกับวริศลา โอ้โหไม่น่าเชื่อนะ แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้นะ โอ้โหทำไมเป็นอย่างนี้วะศาลเรา อานนท์ นำภาครับทนายอานนท์ล่าสุดศาลไม่เบิกตัว ตะวันมาศาลนะครับใช้ video conference และ อัยการยื่นฟ้องตะวันแล้ววันนี้ ส่วนท่านที่จะให้กำลังใจสามารถมองเห็นน้องผ่านกล้อง ที่ถ่ายจากเรือนจำที่ห้องพิจารณาคดี 703 เวลา 9 นาฬิกาครับ อันนี้แบบล่าสุดเลยนะครับแฟนรายการ ดูติดอันดับสิ ยกเลิก112อันนี้ครับเห็นไหม รอดคุกศาลให้ประกันเป็น100,000อดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คดีอนาจารหญิงสาว14คดีนะ ถูกขังคุกศาลไม่อนุญาต ให้ประกันตัวผู้ต้องหา112จำนวนมากขอยื่นประกันหลายครั้ง ยังไม่ถูกตัดสินว่าผิด จริงแต่ขังคุก เป็นคนเท่ากันแต่สิทธิประกันตัวตามรัฐธรรมนูญต่างกัน อันนี้ตะวันแสงเพียงตะเกียงน้อยค่อยๆเลือนหายตะกายฟ้าไม่มีชีวิตตะการตา หวังดับแสง ต่อหน้าตุลาการ โอ้ภาพนี้สวยมาก Abstract ทำปก YouTube อันนี้ จากคุณปรสิตกัดกินชีวิตคนไทย ยกเลิก2ปล่อยเพื่อนเราคืนสิทธิประกันตัวกิจกรรมเดินอยู่ขังจากเรือนจำพิเศษศาลอาญารัชดาระยะ6กิโลจะมีกิจกรรมอยู่ขังในตอนเย็น
ครับคุณจันติงมาทอง ไปกันต่อนะ
ขอบคุณรัศดานิวส์ครับ
โอ้นี่คนเริ่มเยอะนะพอใกล้ๆนะคนก็มาดักรอกันท่านผู้ชมครับ นี่ครับ นี่ครับไปกันต่อท่านผู้ชมครับ
หนึ่งวันที่แล้วใช้ไม้แข็งกฎหมายไม่ทำให้เยาวชนยอมรับต้องเข้าใจพูดคุย ปิยบุตรแนะ ผู้มีอำนาจเปิดใจรับฟังยกตัวอย่างคดีตะวันยังบ้าใช้มาตรา112 อาจารย์ปิยบุตรหน่อยครับ
เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องผมคิดว่า แล้ว100 กว่าคดีเนี่ย ผมก็นึกภาพไม่ออกจะดำเนินคดีไง100 กว่าคดีจะเอา100 กว่าคดีนี่ไปติดคุกกันหมดเหรอหรือจะยังไงครับแล้วจะทำให้ความคิดของเยาวชนเปลี่ยนไหมก็คงไม่เปลี่ยนอ่ะหนำซ้ำจะไปไกลกว่าเดิมด้วย ดังนั้นวิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องผมคิดว่าหยุดใช้112ผลักดันให้มีกฎหมายนิรโทษกรรมคดี112 116พรบคอมชุมนุมทั้งหมดเนี่ยในรอบเนี้ยให้หมดเลยวิธีการคุยสนทนากับเยาวชนเนี่ยผมว่าสำคัญนะครับใช้ไม้แข็งใช้กฎหมายอย่างเดียวเนี่ยมันไม่มีทางทำให้เขาเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนใจได้นะครับอย่างตัวอย่างล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับของน้องตะวันใช่ไหมครับ ผมคิดว่าการใช้กฎหมายตอนนี้มันใช้เป็นเครื่องมือฮะ กฎหมายอาญามาตรา112เนี่ยถ้าทุกท่านจำกันได้ ช่วงเวลาหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดตั้งแต่ช่วงปลายปี60ต่อเนื่องมาจนถึงกลางปี63ไม่มีการใช้กฎหมายอาญามาตรา112เลย นะครับสาเหตุคุณประยุทธ์ก็เป็นคนพูดบอกว่า ไม่ใช้เพราะอะไรผมไม่พูดถึงแล้วกันก็ในข่าวก็มี นะครับ แล้วอยู่ดีๆมาปลายปี63ก็ใช้นะครับก็หลังจากคุณประยุทธ์ให้สัมภาษณ์ว่าต่อไปนี้จะใช้กฎหมายทุกมาตราในการจัดการผู้ชุมนุม นะไอ้ตรงนี้สิ่งที่คุณประยุทธ์พูดทั้งสองครั้งเนี่ยมันเป็นนัยยะอยู่ในตัวมันเองครับว่ากฎหมายมาตรานี้ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในทางการเมืองได้มันลักกระปิดลักกระเปิดได้บางช่วงไม่ใช้บางช่วงใช้ทีนี้พอสัญญาณบอกให้ใช้มันขึ้นสูงมากเนี่ยเราจึงพบเห็นว่าการตั้งข้อหา112เยอะมาก แล้ว100 กว่าคดีเนี่ย ผมก็นึกภาพไม่ออกจะดำเนินคดีไง100 กว่าคดีจะเอา100 กว่าคดีนี้ไปติดคุกกันหมดเหรอหรือจะยังไงครับแล้วจะทำให้ความคิดของเยาวชนเปลี่ยนไหมก็คงไม่เปลี่ยนอ่ะหนำซ้ำจะไปไกลกว่าเดิมด้วย ดังนั้นวิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องผมคิดว่าหยุดใช้112ผลักดันให้มีกฎหมายนิรโทษกรรมคดี112 116พรบคอมชุมนุมทั้งหมดเนี่ยในรอบเนี้ยให้หมดเลย นะครับแล้วมันเริ่มต้นกันใหม่แต่ถ้ายังผูกปมไว้อยู่แบบนี้มันไม่จบอะครับ แล้วถามว่าทำให้เขาเด็กเยาวชนกลัวไหม ก็ล่าสุดเมื่อวานนี้ของน้องตะวันนั่นก็คนนี้ไม่ได้อยู่ในการชุมนุมรอบ63ใช่ไหมครับ
ปิยบุตรครับ อาจารย์ประจักษ์ก้องกิรติประเด็นไม่อยู่ที่การอด ไม่อดอาหารประเด็นอยู่ที่เธอไม่ควรถูกนำไปขังคุกแต่แรก หากกระบวนการยุติธรรมมีความเป็นธรรม3 ชั่วโมงที่แล้วเยาวชนคืออาทิตย์อุทัยแสง ศาสตร์แสงกำจานเรืองรองแหล่งล่า อันนี้คือเมื่อวานนะครับ คุณประสิทธิ์กับชีวิตคนไทยประยุทธ์ ยกเลิก112ปล่อยเพื่อนเรามวลชน ร่วมทำกิจกรรมเดินหยุดขังหน้าสน.พหลโยธินโดยเดินจากเรือนจำพิเศษถึงศาลอาญารัชดา ตอนเย็นจะมีกิจกรรมยืนหยุดขังที่ศาลอาญารัชดาเช่นกัน
ปล่อยเพื่อนเราปล่อยผู้บริสุทธิ์คืนสิทธิการประกันตัว ยกเลิก112นะครับนี่ครับ สวัสดีคุณป้าปิครับ
ขอบคุณสำนักข่าวราษฎรครับผม
ปล่อยเพื่อนเราปล่อยผู้บริสุทธิ์คืนสิทธิการประกันตัว ยกเลิก1
ตะวันสาดแสงแรงกล้าสิ่งที่ตะวันทำไม่ใช่เพื่อเสรีภาพตัวเองแต่ทำเพื่อสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น เมื่อวานนี้นะครับขบวนกิจกรรมเดินหยุดขัง จากเรือนจำกลางคลองเปรมไปยังศาลอาญารัชดา ภิเษกใช้ปี๊บคลุมหัว พร้อมจุดเทียนร้องความเป็นธรรมให้เพื่อนผู้ต้องหาการเมือง 11 คน ขอบคุณ UDD News ครับผม พลอยทะลุวัง ความในใจเพื่อนร่วมอุดมการณ์ ศาลไม่เบิกตัวคุณพิธาเมื่อวานนี้ ข่าวสด English Freedom of Express คุณวูฟคิง ตะวันรอนอ่อนแสงแรงอ่อนล้าเส้นขอบฟ้าจุดเปลี่ยนแปลงแห่งแสงสี เปลี่ยนสว่างทางมืดยึดราตรีหลายชีวีโผผิน หากินไปความสวยงามตรงข้ามความหมองหม่น หลายผู้คนใช้มุมกลับรับสดใส ต่างมุมมองสองอย่างทางเป็นไปจุดไกล ใกล้เส้นขอบฟ้าข้างหน้า
เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า
เพลงเก็บตะวันเนาะ อันนี้หน้าศาลอาญานะครับหน้าศาลอาญาเมื่อวาน
แม่
TikTok
พวกสลิมมึงจะมาไล่ชัชชาติเหรอ มึงว่าพวกกูมาน้อยมึงมานับตีนกูดูซิ แม่เขาบอกว่าเรามาน้อยแม่
โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆครับใจเย็นๆ ใจเย็นๆช่วยกันส่งเสียงปล่อยตะวันนะครับ เสียงทำวันนี้1 ชั่วโมงที่แล้วจับตาศาลอ่านคำสั่งตัวประกัน ทานตะวันสู้ๆ112หนูไม่ได้สู้คนเดียวนะครับหนูไม่ได้สู้คนเดียว เซฟภาพนี้ไว้หน่อย หนูไม่ได้สู้คนเดียว โพยกเลิก112ลองไปดูดิครับข่าว มีรายงานมาแล้วยัง ข่าวมีรายงานแล้วยัง ด่วนทนายเดชาประกาศถอนตัวคดีแตงโม ยังต้องสวมแมส แนวร่วมประกาศระดมมวลชนค้าน จนกว่าจะยกเลิกพรบ กฎหมายควบคุมกลุ่ม ประยุทธ์ถึงนู่นแล้วฮะโตเกียว ทนายเดชาประกาศถอนตัว เป็นทนายความแม่แตงโมชี้ไม่เห็นคดีไม่ตรงกันแต่เป็นเพื่อนเหมือนกันเหมือนเดิม เปลี่ยนทนายแล้ว เต้มงคลกิจเผยแม่แตงโมมอบหมายให้ฝ่ายกฎหมายไทยศิวิไลดูแลคดีแตงโม เกี่ยวข้องทั้งหมดขณะเดียวกันทนายเดชาประกาศถอนตัว โอเคก็ยังไม่มีข่าวน้องตะวันนะครับยังไม่มีนะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ บันทึกไว้นะครับ 10:28 น.พฤหัสบดี 26 พฤษภาคม 2565 นะครับสวัสดีครับ